สวัสดีครับ หลังจากที่ผมเอ่อได้ได้ลงคลิปไปก่อนนี้ว่าผมได้ปลูกเมลอนนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้มันก็โตได้ขนาดนี้แล้วมีดอกมีอะไรเรียบร้อยแล้วครับ แล้วปัญหามาแล้วครับ คือแมลงกินใบ นี่ นี่ครับ แทะใบเลย ผมก็ได้ ใช้วิธีแก้ไข โดยใช้ ยาฆ่าแมลงนะ ชื่อสามัญว่าคาบาริวนะครับ แล้วมันก็ได้ผลแล้วครับ นี่ แมลง ตายคาใบเลยครับ นี่ฮะ ผมก็ได้ฉีดกับต้นสตรอเบอรี่ไว้แล้วเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปดูนะครับว่ามัน มีผลยังไงกับต้นสตรอเบอรี่บ้างครับ แต่ตอนนี้ มันได้ผลแล้วครับ ก็ลองรอดูอีกสักระยะหนึ่งครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยมีมีตายให้เห็นแล้วครับนี่ แมลงที่มันกินใบนะฮะ ตายแล้ว โอเคครับเอามาให้ดูกันครับ ยา ที่ใช้ครับเป็นยา ชื่อสามัญนะครับชื่อคาบาริวนะฮะ คาบาริวคาบาริวครับ ก็มันมีหลายยี่ห้อนะครับแต่ว่าชื่อขอให้ชื่อสามัญชื่อว่าคาบาริวเท่านั้นเองครับใช้ได้หมด อัตราส่วนที่ใช้ก็ ยี่สิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ถ้าเกิดจะ ใช้น้อยก็ลดหลั่นอัตราส่วนกันตาม ที่เขาบอกมานะครับ ก็สิบกรัมต่อน้ำสิบลิตรหนึ่งกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ก็ใช้ตามนี้นะครับผมก็ใช้หนึ่งกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรฮะ นี่มันก็ได้ผลดีครับ โอเคครับก็เอามาบอกกล่าวกันเท่านี้แล้วครับผม ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ